ไปจับอื่งคิดฮอดไอเฮียงอะไรกันน้องายดาวจับเก่งขนาดอื่งไอเฮียงกับมักคือกันจับอื่งแต่เราไอเฮียงเพิ่นเพจใบสปอร์ตไปไทยชิไปเที่ยวไทยยังแต่ในผ่านเดือนและไปหากินไปนอนป่าก็ะอดเอาพี่น้องได้เงินมนลาชิไปเที่ยวไทยไปเที่ยวญี่ปุ่นไปเที่ยวสหรัฐอเมริกาไปเที่ยวเกาหลีไปไปเที่ยวเวียดนามหลายประเทศจะไปเที่ยว ได้สองโตเบิ้งไข่เต็มทองเลยอึ้งอึ้งโอ้โหอ่าพังอึ้งอึ้งกำลังงงยังยังทำลาย ประมาณเก้าโมงชิบโมงพิจิตรายแล้วอืมอตอนนี้ฮะก็เจ็ดโมง,โมงสบายดีพ่อเมีพี่น้องสบายดีตอนแรงชิบไปหาจับอึ้งพนตกแห้งมาหนี่ชิบไปกับเปอฟ่าพังพุนตกแหง้งพี่น้องเลย ตกแบบนี้น่าจะถึกใจบบาวเดือนแหละมาเด้อพ่อเมยพี่น้องมาจับอึงคน,นตกตั้งแต่บ่ายโมงสองโมงจนมหอดหกโมงกยงม็ยังไม่หยุดที่ใส่ผมพ่อเมน่นพา <c ười> กันพน <c ười> ไปกับเบาฟาง ไปแต่ละเทียวประมาณสามนิตชิริตน้ำมันเปลืองน้ำมันจักเหือจักเอาเปลืองอะระยะทาาไดผ่านหรือว่หมูปลาจังหน่อยอือคนตกแบบนี้ถึกใจเฮาเลยมากโมยู กระโซกับน้องสายเบาพางาชิพาเบาพางจับอึ้งจับกบแถวบรายจับอึ้งจับกบบรายนะชิพยาอูมื่อยขาเบาื่อแถวบรายอันนาบรายจับอึ้งหรือชิพชาการนู่ว่ายตัวพัน ทึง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 โอ้เสียงอืองคึมคึมเลยทุกคนเลยไปตตีต่อนะบอเบื่อเต็มไปเลยเลือดนี่ คือจะได้กินอึง <laughs> อเอาผมเป็นยังปเป็นยังหาจับอึงเจ็บก็ยาเจ็บต้องทอน นักเสียงอะไรเอาครับคือหลายได้ประมาณ10ตัว ได้แล้วปะกบกบอ้โ,โู้หใหญ่ลิกบเอาเอได้ประมาณสิบตัวเลยเนาะฮาลโหล บ่นเลยเนาะดูอันนี้เลยดูนี่ อได้ซองโตเบิ้งไข่เต็มทองเลยอ,อ,อึ้งอึ้งโอ้โหพังอึ้งอึงพอได้กินหมื่นนะเอาลายดอกเอาประมาณชามชิโลก็พอ ออก็ชิวจน้องเบิ่งบาปเรียนเลยไอ้พี่น้องสามสี่สามชิวพกอดีกินกิน โมงชิบโมงพิจิไรเนาอือตอนนี้ห้าก็เจ็ดโมงได้่องโตนี่ยเจ็ปอยอย่างเนี่

เดือนหกคนตกใหม่ๆไปจับอึ่งใดพอกินเจ้าไปอยู่ใส่น้อคือบบเห็นไปจับอึ่งเดินหกแบบนี้ปเดือนหกเดินหนานี่คนตกใหม่ๆไปจับอึ่งม่วนขนาดเลย ไปจับอื่งคิดฮอดไอเฮียงแล้วก็นน้องทายดาวจับเก่งขนาดอื้อไอเฮียงกับมักคือกันจับอื่งแต่เราไอเฮียงเพิ่นเฮ็ดใบสปอร์ตไปไทยสิไปเที่ยวไทยยังแต่ในพานเดือนและไปหากินไปนอนป่าก็อดเอาพี่น้องได้เงินมนาสิปไปเที่ยวไทยไปเที่ยวญี่ปุ่นไปเที่ยวสหรัฐอเมริกาไปเที่ยวเกาหลีไปไปเที่ยวเวียดนามลหลายประเทศจะไปเที่ยวเอ้า จักโลค่ะได้ได้หาหกโลเนาะจับหวยทีหนึ่งได้ประมาณเจ็ดแปดโลช่บหายจับหวยทีสองอกีกหวยแตนั้นตนะั้งทึ้งหวยระปวง <c oughs> ค่ยตัวนี้กับพ่อได้กินจิไปบายร์จับท้งๆเลย ได้กินอาหารแสบสิไปกินหวยทั้งทังหวยราพ่วงหวยนั้นบางทีได้ลายกว่านี้วจักเขียดเบาเดือนเคยจับอึองทั้งทั้งได้ลายเคยได้ลายแล้วสิไปล,ลอง มีหน้ามีเขามีผักมีแจ่วคุบสุดได้นี่แจ่วเสียงอื่นทั้งๆสาวบ้านช่องคนทำคนเข้ามาประทันเขาเขาได้มาก่อนแล้ว ให้บุพาพังไปเบิ่งเลยจังหน่อยคันธาบริไลกินข้าวกินน้ำดังไพ่กินขา้าวกินข้าวแรงสิไปยี่วาสี่คืนทั้งๆก็เลยซาวานช่องคนเข้ามาประทัน เขาจับหวยอันดับที่หนึ่งก่อนนี่เป็นห้วยที่รองยาและไปจับบอลทีเขาได้กลับไปกลับไปคือเา่ากินเขาก่อนดังไปก็ยากฝน <c oughs> ตกลำบา,จากจะคนจะเห็นอนาสาบานัน์ สามสาม,ม,สามในสามชองสามคนช่องคนนึงเลยยวแล้วกินข้าวแล้วจุดห้าบอนอาไดรกิเข้าปกันให้น้องให้นุ่งหนึ่งสองสาม,ส,าม,ส,าม,ส,ามสีห่ห้าห้าตัวเละ หาตัวอื่องตัวหนึ่งกบกบได้กินของปีได้กินครั้งแรกเลยปีนี้หาก็กินกบกับอื่งอยู่ป่าชปปาิปีเงาเลยปีเงาทาเกลือทาแป้งนัว เผ็ดก็มีเบิดผัก ปีงกบไข่ปีงกบไข่แล้วก็ปีงปิงอึงไข่มันมีไข่เบิดมือนี้น่ะชิ้เลือกกินกบหรือชิกินอึงพังฮะนองคนกำลังอยากเข่าอยังหัวทันกินเขาแรง กินอาหารเร็บนี้นะกินฮอดน้องดามื้อนี้นะน้องดาอยากไปอยู่หนึ่งมานะไกลสองมานะขี่เหือล่มแหงเก็เลยบอ่อ่นนะนะบ่ให้น้องดาไปไปกับเบาพางไอเี้ยังเพิ่นคาเวียกไปเห็ดใบสปอร์ตชิไปเที่ยว ไปเที่ยวบมว้วนไปนอนปลานี่มวัวในกินไข่รกรบไข่อึงมาเด้อพ่อเมยพี่น้องได้กินอึงกับกบครั้งแรกของปีมาเด้อพี่น้องอมีติไข่เบิด อาหารเสบเสบอีกแล้วมาเด้อพี่น้องเอ้ยหลายลคนหลายลคู่ว่าอยากไปป่านำเห่ารืกว่าไปนอนป่ามาเด้อมาเด้อไปนอนได้นี่หอมขักหอมแถ่หอมว่าเสียบอ้ยน้ำไลน้ำไลคือเสียบ กบปิงก um. ็ครับนี่มอมาดูพี่น้องมาดูกินข้าวเอาไปกินข้าแล้วจิประการต่อเลยคำนายๆรถแสบมามามาระักินยาตะโกนอืมยืมแล้วกบ แซบอีลีอึงเป็นไข่อืมกินไข่กุบแซ่บกันอือ ทีนี่ได้กินอึงอยู่ป่าตัากเถื่ออะไรฟังไม่ได้เถื่อเดียวเนาะอยู่ป้านะเคยกินอยู่อยู่ป่าฮะก็กินเถื่อเดียวเนาะประมาณสามโลสี่โลอึง แล้วเอาก็ยังสิไปาการต่อบริรับบรินอนมือนีซื้อกาแฟไปแล้วซื้อกาแฟแล้วก็ต้มน้ำสิกินกาแฟบางทีได้สิไปจับอึนต่อกับกบขมเทาบรได้สิปไปการไปการอีเห็นแล้วก็นูหล,ลายลายยางนะเห็นตัวใดใเอาตัวน,นั้นพอสับใหญ่หรือว่าสับน้อยก็ยิงเอา ก็ไปติดตามกันคลิปต่อไปพี่น้องขอบใจเบิร์ดพ่อเมีพี่น้องผู้ติดตามเลยครับส้มขอบใจหลายๆโอเคพี่น้อง